วิทยาศาสตร์ม.มหิดลบูรณาการแนวคิดหลักวิทยาศาสตร์สู่การเกษตร สวัสดีครับ พี่ชื่อต้นข้าว AG ปี 3 นะครับ หลักจุดเด่นของหลักสูตรเรานะครับ หลักสูตรวิทยาศาสตร์การเกษตรของเราสามารถเรียนจบได้ภายใน 3 ปีครึ่ง เป็นการเรียนรู้เกษตรแบบครบวงจร เกษตรแม่นยำ และเกษตรสมัยใหม่ โดยการใช้เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์การเกษตรมาแก้ไขปัญหาการเกษตรครับ แถมยังมีการเรียนรู้เกษตรครบวงจรตั้งแต่ปัจจัยการผลิต ดิน การปรับปรุงพันธุ์ จนกระทั่งเทคโนโลยีการเก็บเกี่ยว และธุรกิจการเกษตรครับ จบไปแล้วทำงานอะไร ทำได้หลายอย่างเลยครับ ประกอบอาชีพอิสระ หรือเข้าทำงานกับภาครัฐและเอกชน ตำแหน่งงานผู้ประกอบการธุรกิจด้านการเกษตร เกษตรกร นักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย นักส่งเสริมการเกษตร นักวิชาการเกษตร นักพัฒนาชุมชน หรือนักข่าวสายเกษตรครับ ทั้งนี้พี่ขอฝากสาขาวิทยาศาสตร์การเกษตร ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของน้องๆด้วยนะครับ ไว้มาเจอกันนะครับ บ๊ายบาย